โทษนะฮะ ถ้ากรีดจนพอใจแล้วบอกริทนะฮะ แม่กรีดเอามันหรือกรีดเอาอะไรเนี่ย จ้า ขอบคุณ ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีทุกคนก่อนครับสวัสดีครับ ทุกคนโอเคดีนะ นะฮะก็วันนี้ก็ ดีใจมากนะครับที่ได้มาพบกับทุกคนในวันนี้พูดเลยว่าดีใจมากที่ได้เห็นหน้าทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่า ยิ่งนับวันไปทุกคนยิ่งหน้าตาดีขึ้นทุกวัน คนอะไรก็ไม่รู้หน้าตาก็ดีจิตใจก็งาม นี่พูดตรงๆเลยจากใบหน้ามันไม่มีคำว่าโกหกอยู่ในหน้านี้เลยนะฮะ ฮะ ฟังไม่รู้เรื่อง นะครับก็วันนี้ก็พูดเลยว่าตอนเปิดตัวมานี่แบบเท่นะ อลังการนะชอบไหม นะฮะเป็นการเปิดตัวแบบว่ามี จอเปิด นะฮะ ตัวนี้ ออกมา พูดเลยว่าดูดีมากจริงนะครับเสียนิดเดียวนะฮะขามยืนไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่นะฮะแบบสั่นๆนิดนึงนะฮะก็วันนี้ก็มาในธีมของสีอะไรฮะ สีขาวชมพูนะฮะ อะไร ฮะ ไหนลองไล่สีทั้งตัวมีอะไรชมพูบ้าง ไม่ใช่โบนะจ๊ะหูกระต่าย โบติดที่หัวนะฮะ หลายๆคนเข้าใจผิดนะฮะหูกระต่ายชมพูนะฮะแก้มก็อมชมพู นะฮะ ริมฝีปากก็อมชมพู ตรงนี้ก็ชมพู ตรงนี้คืออะไร คุณครับ ในส่วนนี้คือหัวใจ นะฮะ มันอยู่ใกล้ๆกันเพียงแค่ต่างแค่ภายนอกและภายใน นะฮะ แหม เอะอะเนี่ยอ่านกินกันตลอดเลยนะ ฮะก็วันนี้นะครับก็ พอใจมากเลยนะครับรุ่นอายุ30อัพอาจจะพอใจนิดนึงนะฮะเพราะว่าขาดเรื่องของอาหารสายตามานานแล้ว ฮะ วันหน้าเนี่ยใส่เสื้อแหวกอกมาร้องแล้วนะ โอเคด้วย หนูเป็นผู้หญิงนะลูก นะฮะแบบบางทีก็เก็บอาการนิดนึงแบบ บางทีเราทำ โอเคดีเป็นคนชัดเจนชอบตรงๆเป็นคนตรงๆ ตายแล้ว ถือว่าทุกคนคึกคืนและอารมณ์ดีมากในวันนี้ นะฮะเพราะว่าปลดปล่อยความรู้สึกกันเต็มที่นะครับไม่มีการเก็บไว้เลยนะฮะอ่ะนะครับก็ วันนี้ก็ต้องบอกว่าต้องขอบคุณโครงการนี้ด้วยนี่ไม่ได้ขึ้นมาอ่านป้ายนะพูดเลยนะครับเพราะว่าฟังชื่อโครงการมาแล้วนะฮะขอบคุณอีซี่บายด้วยนะครับส่งต่อความห่วงใยปีที่2ขอเสียงปรบมือดังๆด้วย นะฮะเป็นผู้ที่ทำให้เราได้มาพบกันในวันนี้นะครับก็อยากบอกว่าวันนี้ก็คือเตรียมความสนุกสนานเตรียมความมันมาเต็มที่นะครับใครอยากสนุกใครอยากฮาใครอยากมันก็วันนี้เลยนะครับปลดปล่อยให้เต็มที่เหมือนที่ทำไปตอนต้นงานนั่นแหละนะ ขอแค่อย่าแผ่วไปนะครับนะนะฮะอ่ะนะครับ เพลงแรกที่ร้องไปก็คือคิดถึงซึ้งป่าเนาะนะฮะ อะไรอ่ะ บางทีพวกคุณก็ไม่มีเหตุผล คนดูตรงนี้มันงงอ่ะ ไม่มีอะไรเนาะ เสียเซลล์หมด อ่ะนะฮะเดี๋ยวก่อนร้องเพลงต่อไปวันนี้ตื่นเต้นไงไม่รู้ขอดื่มน้ำหน่อยนิดนึง ทุกคนโอเคนะ ริทเริ่มสงสัยแล้วว่าริทจะเรียนเป็นหมออะไรดี ระหว่างรักษาสุขภาพกายและสุขภาพจิต ฮะ เอาจิตเหรอ โอ้โหตายแล้ว อ่ะนะครับเพลงต่อไปนะครับก็ขออนุญาตส่งต่อเป็นเพลงเร็วต่อเลยแล้วกันนะครับทุกคนร้องได้อยู่แล้วเพราะริทร้องบ่อยมากจริงเพลงนี้นะครับเราไปสนุกกันต่อครับกับเพลงนี้ฮะคุณและคุณเท่านั้นครับ เห็นใครๆก็บอกว่าผมน่ารักชอบเอาแต่ใจ เห็นใครๆก็บอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตายผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยปิดตัว ผมนั้นยังไม่พอจะเอาอะไรมาปวดหัวแต่วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากไว้สักครั้ง If you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนขอแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง ผมนั้นจะมาปล่อยให้เขามาคบแล้วก็จากไปผมนั้นโดนมาปล่อยให้ตกหลุมรักคนใจร้ายเหมือนว่ามีคำสาปที่มีแต่รักที่ต้องปวดใจเหมือนคนโตจนเข็ดแต่ยังไม่วายอยากมีไว้ แต่วันที่คุณเดินเข้ามาเมื่อเธอได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากปล่อยสักครั้ง If you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนขอแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง เอาไหนใครรู้ตัวว่าน่ารักขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยแล้ว น่ารักมากจริงๆด้วย ตอนวันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาคุณบอกในใจเอาไว้ว่า And if you wanna be my baby, and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่า คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำลายอีกครั้งที่ fall in love คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำลายอีกครั้ง